ฉากพิเศษ โลกมาร จอมมารนิรันทากริ้วเกรี้ยวกราด ภาพตัดจากหมอกที่จางหายของโลกมนุษย์ เข้าสู่โลกมาร โถงบัลลังก์ที่กว้างใหญ่และมืดมิด พลังมืดมนบูเกาะลอยไปมา จอมมารนิรันทานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงสุด ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว พลังสีดำแดงผวยพุ่งรอบตัว ราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่ง
โอ้ พวกสมุนไร้ค่า พวกเจ้ากล้าทำให้ข้าอับอายต่อหน้ามนุษย์เช่นนั้นหรือ ดาบแห่งสัจจะมันช่างน่ารังเกียจยิ่งนัก
ท่านจอมมารผู้ยิ่งใจได้โปรดอภัยด้วย พลังของมันเกินกว่าที่เราจะต้านทาน
จอมมารนิรันทาฟาดคทาลงพื้นจนพลังระเบิด
ไอ้พวกขยะ ไร้ประโยชน์ หุบปาก ข้าจะไม่ทนเห็นพวกเจ้าล้มเหลวอีกแล้ว ถึงเวลาเรียกนักล่าจิตวิญญาณออกไปกำจัดมัน
การปรากฏตัวของนักล่าจิตวิญญาณ ความสามารถ พลังมืดที่จอมมารนิรันทาปล่อยออกมาก่อตัวกลางโถงบัลลังก์เงาดำบิดตัวกลายเป็นร่างนักล่าจิตวิญญาณ เขาสวมเกราะดำมีลวดลายอักขระต้องสาป มีหน้ากากปิดหน้า ดวงตาเรืองสีม่วงราวกับไฟวิญญาณ มือถือเคียวสองด้านที่กรีดอากาศออกเสียงแหลม เหมือนกรีดวิญญาณ
นักล่าจิตวิญญาณ เจ้าจงไปตามล่าเด็กหนุ่มผู้ถือดาบแห่งสัจจะ ข้าต้องการหัวใจของมัน และวิญญาณของมัน
น้อมรับพระบัญชา ท่านจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ วิญญาณของเขาจะกรีดร้องในความมืด ข้าขอสาบานด้วยเคียวนี้